มีหลายๆท่านที่ให้สัญญากับผู้ใหญ่โลกทิพย์ ไม่ว่าจะเป็นท้าวสักกะเทวราช หรือจิตแบ่ง หรือผู้มีหน้าที่ดูแลโลก จึงได้ตั้งจิตลงมาเพื่อกระจายธรรม ให้มีขึ้นในโลก เมื่อลงมาแล้วย่อมมีหน้าที่ตามบทบาท และตามบารมีที่สร้างมา หรือความชำนาญในชาติก่อนๆ มีการอธิษฐานลงมา แต่เมื่อลงมาเกิดแล้วตามกฎธรรมชาติสัญญาจะถูกลบเลือนจากความทรงจำ จนกว่าจะมีสิ่งกระตุ้น หรือการเวลาที่เหมาะสม ท่านเหล่านั้นย่อมจะได้ทำกิจด้านธรรม แม้แต่ตนเองยังงงๆว่า เรามาอยู่ถึงจุดนี้ได้อย่างไร เรามาทำสิ่งนี้ได้อย่างไร เรียกว่าธรรมะจัดสรร สมัยกึ่งกลางพุทธศาสนามีจิตญาณลงมาช่วยงานอย่างมากมาย เราอาจเรียกว่าเป็นกองทัพธรรมมีหน้าที่เพื่องานเพื่อรักษาศาสนาจักร อาณาจักร พุทธจักร เพื่อมรรคผลนิพพานในฝ่ายสัมมาทิฏฐิ ผู้คนเหล่านั้นแบ่งหน้าที่ลงมาเกิด บางก็มีหน้าที่ปราบมิจฉาทิฏฐิ พวกนี้มักจะมีกงจักร อาวุธทิพย์ บ้างมีหน้าที่สร้าง ซ่อมแซม ดูแลศาสนสถาน สร้างวัดวาอาราม โบสถ์ ซ่อมแซมพระพุทธรูปให้เป็นจุดศูนย์รวมความดีงาม สร้างวิริยะบารมี บ้างมีหน้าที่เผยแผ่สั่งสอน ตั้งสำนักเรียกนักธรรมทาน กำลังสะสมปัญญาบารมี บ้างมาดูแลปรับความสมดุลของโลก วิญญาณและโลกมนุษย์ บ้างลงมาแผ่เมตตาให้ทุกดวงจิตญาณ ได้รับอานิสงส์มาสร้างเมตตาบารมี บ้างนำวัตถุธาตุในโลกทิพย์มาส่งต่อให้กับเจ้าของเดิม หรือผู้เกี่ยวข้องศรัทธาบารมี บ้างลงมาสร้างบารมีดึงสายสัมพันธ์ ร่วมบารมีญาติบริวาร พาไปสู่ทิศทางแห่งบุญกุศลเมตตาบารมี บ้างก็เป็นกำลังของกองทัพธรรม คือหน่วยเสบียงที่จะบำรุงเลี้ยงดูกองทัพ กองเสบียงนี้เรียกนักอุปถากหรือต้นบุญ มักเป็นเศรษฐี มหาเศรษฐี ผู้ใจบุญมาสร้างทานบารมี บ้างก็มาช่วยงานแบบเงียบๆ บ้างมากันเป็นหมู่คณะใหญ่ เขาจะเป็นกำลังให้พระศาสนา เมื่อพวกเราเห็นพวกเขาทำความดี ให้เราโมทนา และถ้ามีโอกาสร่วมสร้าง ทั้งช่วยด้วยแรงกายแรงใจแรงทรัพย์ และถ้าลงมาเกิดครั้งต่อไป จะมีพวกมาก ทำอะไรก็สำเร็จโดยง่ายบ้างก็มาถือบวชชีพราหมณ์ขัดเกลาจิตใจ สร้างเนกขัมมะบารมี บ้างเป็นผู้นำทำความดีแล้วถูกนินทาว่าร้าย นั่นเขามาสร้างขันติบารมี บ้างถูกทดสอบกดดัน ให้ทำสิ่งไม่ดีเพื่อความอยู่รอด แต่เขาก็ยังมั่นคงในศีลห้า เพราะเขามาสร้างศีลบารมี บ้างไม่ทำโน่นไม่ทำนี่ เช่นจะไม่พูดเลยสามเดือน จะไม่ลงจากกุฏิสามปี นั่นคืออธิษฐานบารมี บ้างชอบช่วยเหลือผู้คน แต่กลับถูกว่าร้ายในทางไม่ดี เพราะต้องสร้างอุเบกขาบารมี บ้างทำตัวแปลกในสายตาคนทั่วไป เช่นไม่เอนตัวนอนเป็นเดือนๆบ้าง ไม่ตัดผมเลย เพราะกำลังสร้างสัจจะบารมี บ้างชอบแผ่เมตตา ปรับภพภูมิให้โลกวิญญาณ คือเมตตาบารมี บ้างมาเป็นคนจัดดอกไม้ ทำพิธีบวงสรวง รำถวายพรเทพเทวา เขามาสร้างศรัทธาบารมี สุดท้ายต้องดูว่าเขาได้สร้างบารมีครบสมบูรณ์หรือไม่ เขาทำด้วยหัวใจ และทำเต็มกำลังหรือไม่ ถ้าไม่ผ่านบททดสอบนี้ ก็ต้องลงมาเกิดมาสร้างใหม่ จนกว่าบารมีข้อนั้นจะเต็ม กำลังใจเต็มในความดีข้อนั้นๆ เขาคือกองทัพธรรม ลองดูตัวเองสิ เราจะสร้างบารมีข้อไหน จิตเราจะวนเวียนในข้อนั้น ถนัดในสิ่งนั้นๆ ทำแล้วอยากจะทำให้ดีขึ้นเรื่อยๆ ผู้มีบุญบารมีมีลักษณะเช่นไร คือผู้สั่งสมบุญบารมีมายาวนาน หลายภพหลายชาติในชาติปัจจุบัน ไม่จำเป็นต้องมีตำแหน่งใหญ่โต หรือเป็นคนดัง แต่พวกเขาจะมีลักษณะหนึ่ง แม้เป็นคนเลว แต่บั้นปลายเป็นคนดี พวกเขาเกิดมาสร้างเชื้อกรรม เพื่อเกิดมาสร้างบารมี บางคนติดยาติดคุก แต่เป็นคนกตัญญู หรือบางทีอยู่ในแหล่งอบายมุข แต่ท้ายสุดเขากลับทำชุมชนให้ดีขึ้น สอง เมื่อพบธรรม จิตจะตื่นรู้ได้ไว เพราะพื้นฐานจิตสั่งสมมาดี หลายภพชาติ แม้ชาตินี้ อกุศลกรรมจะตามมาให้ผล ทำให้ทำผิดพลาด เมื่อใดกุศลกรรมตามให้ผล เขาจะเปลี่ยนดีขึ้นไว เช่น องคุลีมาน สาม อยู่เฉยๆ แต่มีคนมาอุปถัมภ์เลี้ยงดู เป็นดั่งเนื้อนาบุญ มีคนมากราบไหว้ สักการะ หรือให้ความอุปถัมภ์ เป็นนักสอนธรรมบ้าง สี่ เป็นตัวเองสูง แต่คนยิ่งเข้าหา มักคิดกระทำแปลกกว่าคนอื่น ทางสังคมอาจมองว่าแปลกเพี้ยน แต่ผู้คนกลับสนใจแม้จะหลีกหนีไกล คนยังตามหา เช่น หลวงพ่อโตที่ธุดงค์ไปไกล แต่รัชกาลที่สี่กลับตามหามารับตำแหน่งหรือพระจี้กง ห้า ผู้มีบารมีคนโตมาคบเป็นเพื่อน แม้จะเกิดมายากจนไม่มีอำนาจสังคม แต่คนใหญ่โตกลับให้เกียรติ นับถือ มาคบหา เพราะบารมีเก่านั่นเอง หก มีพรสวรรค์ มีความสามารถ เด่นเฉพาะตัว เป็นผู้นำในหมู่คณะ มีความกล้า แม้จะทำสิ่งผิดเพื่อชนกลุ่มใหญ่ เจ็ด อาจเป็นคนดื้อ หาคนสอนยาก ถ้าผู้สอนบารมีไม่พอ เขาจะไม่เชื่อฟัง แปด เพชรในตม เมื่อเจอปัญหาเจอทุกข์ เขาสู้ฝ่าฟัน ไม่จำนนไม่ยอมแพ้หรือฆ่าตัวตาย เก้า กุมหัวใจคนส่วนใหญ่ พวกเขาจะทำอะไร มักมีผลกระทบใจคนส่วนใหญ่ แม้สิ่งนั้นจะแลดูดีหรือไม่ดีก็ตาม เช่น รัชกาลที่ห้า ฮิตเลอร์ สิบ มักเกี่ยวข้องกับครูอาจารย์บารมีสูง บารมีเก่าที่เขาสร้างมา ทำให้มีครูอาจารย์บารมีสูงๆมาสอนมาเมตตา วิธีเปิดตาทิพย์เห็นของทิพย์ สำหรับทุกท่านที่ต้องการจะเห็นโลกทิพย์ ชาวทิพย์ ลองใช้วิธีกล่าวนี้ จะช่วยให้มองเห็นสิ่งลึกลับได้เร็วขึ้น หนึ่ง เพ่งกสิณสิบ วิธีแบบดั้งเดิม เมื่อท่านหลับตาแล้วเห็นดวงกสิณเป็นสีต่างๆ วูบวาบ วูบวาบ ให้ท่านฝึกเพ่งดวงกสิณนั้น สอง ทะลวงด้วยลมปราณ อานาปานสติ ให้กำหนดรวมลมปราณหายใจเข้าที่ท้องน้อย จากนั้นหายใจออกให้ออกทางตาที่สาม แล้วบริกรรม ทะลวงออก ทะลวงออก วิธีนี้เป็นวิธีเปิดตาทิพย์ของเทพสามตา สาม เดินจงกรมทะลวงตาที่สาม โดยการกำหนดจิตรวมไว้ที่ตาที่สาม แล้วเดินจงกรม แบบเร็วๆและหนักแน่น ทุกครั้งที่เดินให้กระแทกดันพลังที่ท้องน้อย ให้ทะลวงตาท่อตาที่สาม แกนกลางกาย ออกทางตาที่สาม สี่ อัดพลังเข้าตาที่สาม วิธีแบบเซียน โดยการใช้นิ้วจิ้มเข้าตาที่สาม ไว้ระยะหนึ่ง แล้วให้ผู้จิ้มเดินลมปราณถ่ายเข้าที่ตาที่สาม ทะลวงท่อตาที่สามแล้วอัดพลังลมปราณ เติมเข้าไปจนเต็มท่อตาที่สาม ผู้รับการเปิดตาทิพย์ ให้หลับตาเพ่งที่จุดที่ถูกจิ้มตาที่สามไว้อย่าลืมตา หากตาที่สามเปิดจะเห็นแสงวาบเข้ามาสว่างมาก ห้า ใช้คาถาเร่งทิพยจักขุ เช่น สัมปจิตฉามิ คาถาพุทธคาถา สัมมาสัมพุทธัสสะ พระอรหังพุทโธ นะโมพุทธายะ คาถารวมจิต อิติ สัมมาสัมพุทธัสสะ มามะจิตตัง คาถาพระอินทร์ สหัสเนโต เทวินโต ทิพจักขุงวิโสทายิ หก ใช้คาถาเพ่งภาพพระพุทธรูปใช้คาถาพุทธังเมฆนิมิตจิตตังมะอะอุ ธัมมังเมฆนิมิตจิตตังอุอะมะสังฆังเมฆนิมิตจิตตังมะอะอุ ให้บริกรรมโดยเพ่งภาพพระพุทธรูปทุกวันวันละห้านาทีจำนวน เจ็ดถึงสิบห้า วันถ้าไม่ได้ผลให้ลองตรวจกรรมแก้กรรมสร้างบุญบารมีก่อน เจ็ด ใช้คาถาอาบน้ำมนต์ใช้คาถานะมะพะทะพุทโธ โลทีปัง อาโลกสีนังวิโสทายิธัมโมโลทีปัง อาโลกสีนังวิโสทายิสังโฆโลทีปัง อาโลกสีนังวิโสทายิ โดยให้ใช้ธูปเจ็ดดอกเทียนเจ็ดเล่ม หนักเล่มละบาทดอกไม้เจ็ดกระทงข้าวตอกเจ็ดกระทง บาตรใส่น้ำมนต์หนึ่งใบ ภาวนาคาถานี้จนจุใจแล้วเอาน้ำมนต์ไปอาบให้ครบเจ็ดวันสำเร็จตามวาระบุญ สองร้อยหนึ่ง ธรรมจักรเคลื่อนหรือสมาธิหมุนภาคหนึ่ง ในพระธรรมจักรกับปวัตตนสูตรพระพุทธองค์ที่ได้ทรงแสดงแก่ปัญจวัคคีย์ว่า บรรพชิตไม่พึงเสพสิ่งสุดโต่งสองส่วนคือภายนอกกับภายใน จิตของพระโกณฑัญญะก็หมุนเกิดธรรมจักรเคลื่อนขึ้นในทันที พระไม่เสพสิ่งสุดโต่งสองส่วนดังกล่าวจนได้ดวงตาเห็นธรรมเป็นพระโสดาบัน สมาธิหมุนเนื่องจากอาการทางกายที่เกิดขึ้นคือลำตัวหมุนขณะนั่งสมาธิ ในตำรามหายานเดินลมปราณหมุนวนเป็นสมาธิของพระโพธิสัตว์ของสุขาวดีโลกธาตุ เป็นการหมุนจักระเข้าถึงธรรม จิตหมุนวนก่อเกิดกำลังภายใน ทำให้ร่างกายหมุนตามลมปราณภายในเป็นพลังงานรุนแรง เป็นการสลัดสัญญาเก่าๆที่หมักดองสะสมไว้รอบๆจิตให้สลายไป เป็นการสลายกายทิพย์วิญญาณปรุงแต่ง เป็นการชำระกรรมในสมาธิจึงช่วยย่นระยะการเกิดของภพชาติ เหมือนเป็นแยกจิตออกจากวิญญาณที่ปรุงแต่งจึงบรรลุธรรมเร็ว เมื่อจิตวิญญาณปรุงแต่งหลุดวืดออกไปเข้าสู่สภาวะเดิมของมัน จิตเดิมแท้หลุดพ้นจากสภาวะปรุงแต่งของขันธ์ห้าชั่วขณะ เพื่อเป็นบาทฐานเครื่องอุดหนุนปัญญาโดยการเจริญวิปัสสนาคือการพิจารณาธรรมลงสู่ไตรลักษณ์เพื่อให้เกิดปัญญานั่นเอง